แต่ฉันสู้เธอไม่ไหวจริงๆอ่ะฉันไม่สู้จริงๆท่านี้ฉันยอม ฉันยอมจริงๆสวัสดีครับขอ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายากาเซ
Gossip พี่เต๋าต้องท่านี้กำลังฮิตเลย
บ ไม่ได้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ปีใหม่นี้ต้องเต้นท่านี้ เออ
แจ็คเชื่อไหมปีใหม่พี่นอนอยู่บ้าน
ค่ะ ทำไมอะคะ
มันไม่ใช่วัยของพี่แล้วที่พี่จะไปแดน
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเต้นแทนเผื่อเลย
พี่นอนอยู่บ้านแล้วก็พี่ก็
ค่ะ
พี่ก็จะนอนแล้วก็บอกว่ามันก็พอประมาณสักเที่ยงคืนมันจะดังเสียงพลุไง
ค่ะ รู้ใช่ไหมเออ
เพราะคนจะจุดๆแล้วก็จะตื่นมาดู
ปุงปังเออ
แล้วคิดว่ากูก็แก่ไปอีกหนึ่งปี
<laughs> มา พี่เต๋าเชื่อไหมเผลอแป๊บเดียวนี่วันที่หนึ่งธันวาแล้วก็คือแบ่บว่าจับสิ้นปีแล้วคุณผู้ชม
ใช แล้วเมื่อไหร่จะมียายาต้านโควิด
น่าจะแบบอีกอีกสักพักเลย
เดือนหน้าปีหน้า
ปีหน้า
อีกสองสามเดือนหน้า
ใช่แต่ว่าจะปลอดภัยเลยหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกทีเนาะ
แม่ขอให้ปลอดภัยเถอะประเท้ศไทยจะได้กลับมามีเศรษฐกิจที่ดีเพื่อนไปภูเก็ตบอกว่าร้าง
โอ ใช่ เงียบมากนะคะก็เอาใจช่วยรวมไปถึงวงการบันเทิงด้วยนะคะก็ปลายปีก็มีข่าวแบบช่อง
ใช่ค่ะ
จี เอ็ม ยี่สิบห้านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยว่ากันไปเนาะอืม
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ค่ะอืม
นะฮะเจ๊เล้งมายืนดูอยู่หน้าช่อง
ใช่
แล้วก็รวบ
โอ้นะต้องรอดูความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เป็นนิรันดร์ค่ะ
เมื่อกี้เจอเจอน้องนางงามคนหนึ่ง
น้องหมิงใช่ไหม
หมิงชาริสาบุญครองทรัพย์มากับคุณแม่คุณแม่น่ารักตลอดเจอเราทักตลอด
ค่ะ อืม อืมโสดไหมคะพี่
หมิงมีแฟนแล้วเออ
รอใครอ่ะ
อ้าวแฟนเก่าแฟนเก่าชมพู่อารยาคนแรกหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
อุ้ยนานมากแล้วอ่ะย้อนตำนานแล้ว
เอ อ คนนั้นน่ะชื่ออะไรอ่ะที่ตีตีอ่ะ
ชื่อพี่หนึ่งมะ
เออหนึ่งอุ้ยเก่งนะจำได้เนาะ
เออ จำได้เออ
เออแจ็คกะลีนต้องถามเรื่องดารานางจำได้หมดนะรุ่นนั้นนะ
ยกเว้นตัวเองจำไม่ได้
มาจำได้
<laughs> น้องฝ้าย-สุภาพรคุณผู้ชมนะคะก็เป็นเป็นนางเอกเป็นนักแสดงยืนหนึ่งเป็นนางร้ายนะคะ
เป็นนางร้าย ไม่เคยรับบทนางเอกนางร้าย
<laughs> ยืนหนึ่ง นะคะอยู่วิกหมอชิตนั่นเองนะคะซึ่งล่าสุด
ยังไม่ย้ายตามพี่ณวัฒน์นะ
ไม่ได้นะเพราะเซ็นต่อนางบอกว่าล่าสุดมีละครเรื่องทะเลลวงนะคะคราวนี้บอกร้ายสุดโต่งมากร้ายจนคนเกลียดแน่นอน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ่ะจะเป็นยังไงไปฟังเธอดีกว่าค่ะ
อ่าอันนี้ก็รับบทเป็นศศิการนะคะ ก็ดูจากสีปากวันนี้แล้วก็คือร้ายสุดๆไปเลยค่ะเรื่องนี้แล้วก็ เป็นร้ายที่แบบ ร้ายที่ไม่มี comedy เลยอะร้ายแบบดราม่าชัดเจนมากว่าแบบ คือในตัวละครตัวนี้จะต้องรับแรงกดดันทั้งทางบ้านทั้ง สิ่งที่ไม่อยากทำก็ต้องทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันคือความกดดันแล้วคือความเสียใจ แล้วก็มีที่พึ่งคนเดียวคือพระเอกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่ได้อยากร้ายนะแต่จริงๆเรารักเขาแต่ว่าคือก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้เขามาซึ่ง มันไม่ได้มีความถูกต้องอยู่ในนั้นเลย มันเป็นตัวละครที่กดดันชีวิตมากเลยค่ะแบบดราม่าแทบจะทั้งเรื่องเลยค่ะ ใช่
ร้ายแบบไหนคะร้ายแบบมองจากดาวอังคารก็รู้รู้เลยว่าร้ายหรือว่าร้ายแบบเก็บเก็บแบบมีมิติอะไรอย่างเงี้ยร้ายแบบไหน
คือก็มองจากดาวอังคารก็รู้เลยรู้เลย
<chuckles> รู้เลย <chuckles> เออ
อ๋อร้ายแน่นอนเดินมาคือแบบหืมไม่ได้มีรัศมีความดีอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยร้ายหมดเลยค่ะ
ร้ายหมดเลย
ยังไม่เคยเล่นดีเลยค่ะ
เออ
คนดีเหรอ จริงๆฝ้ายเล่นได้ทุกบทนะคะ แต่ว่าที่ชอบถามว่าเล่นร้ายแล้วรู้สึกยังไงก็รู้สึกชอบนะ
อืม อืม
รู้สึกรักในการเป็นนางร้ายมากเลย เพราะว่ารู้สึกว่า เอ๊ะเล่นแบบนี้แล้วมันก็การร้ายแต่ละเรื่องมันก็แตกต่างกันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราท้าทายในแบบร้ายลึกร้ายเงียบร้ายโจ่งแจ้งร้ายแบบนั้นร้ายแบบนี้ร้ายแบบวางแผนหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความร้ายแตกต่างกันออกไป
อืม
ถ้าสำหรับแฟนๆก็ก็ก็คงภาพจำนั้นแหละค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้เล่นบทดีเลย <laughs> ยังไม่ได้เป็นคนดีเลย
เออ
ค่ะก็แต่ว่าแต่ว่าแฟนๆก็น่ารักนะจำภาพ
อืม
ภาพจำแต่ก็ยังมีแอบเข้าข้างนะว่าที่เขาร้ายเป็นแบบนี้ที่เขาร้ายเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยยังมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อา อืมอืม
นี่
สรุปว่าไม่ได้ย้ายยังอยู่กับช่องเจ็ด
ค่ะ ใช่เราบอกว่าเรื่องนี้แบบร้ายอยู่ดาวอังคารยังรู้ว่าร้ายเลยพี่เต๋า
เออนักแสดงช่องเจ็ดนี่หมดสัญญาไปเยอะมากเลยนะล่าสุด
ใช่ค่ะก็ก็ที่ช่องเจ็ดที่เขาร่อนจดหมายมาก็มีพอสลันแซมมี่คาเวลนะคะแล้วก็พิมพ์พิมประภารวมไปถึงน้องมีนพิชยาซึ่งวันก่อนก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่าคือจริงๆแล้วทางบังคับทางช่องอ่ะบังคับให้ถอนตัวจากละครเพราะไม่เซ็นสัญญาต่อ
พอช ว่า สรุปต้องถอน
ต้องถอนตัวออกเลย
แล้วนางก็ไปเป็นนักแสดงอิสระ
ใช่แต่นางก็บอกว่านางยังแบบก็ไม่ไปไหนก็ยังคุยกับช่องแต่ไม่จริงอะค่ะ
เมยไม่จะคุยกับช่องก็ต้องเซ็นกับช่อง
ไม่ปีหน้าช่องวันปุกลุกก็เล่นมีนก็เล่น
อ๋อนั่นก็ไปขอเขาเล่น
เออเหรออุ้ยแรงจังเลยพี่เต๋าอ่ะยังไงนะ
เซ็นกับ พี พี ที วี แล้วก็ไม่มีงานแล้วไปขอช่องวัน
อ๋อเออใช่ได้ยินเหมือนกันลูกสาวพี่เต๋าก็โดนนี่น้องขอไข่อ่ะ
ขวัญเหรอ
เออ <laughs> มาเอาคุณผู้ชมมาเป็นกำลังใจให้ฝ้าย-สุภาพรต่อไปดีกว่าค่ะ
มากันที่นี่เลยนะฮะมายาท็อปิกนะคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกวางแผนเที่ยวนะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่าปีหน้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่สิ สองศูนย์หนึ่ง สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
คริสตศักราช
อันนั้นเป็นพศเกิดนะคะ
อ่ะสองห้าสองสี่เนาะเอออ่ะจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวไปถามใครน่ะ
นะฮะนี่เลยเขาบอกเชื่อว่านะปีหน้าแล้วกันนะฮะก็เป็นเขาบอกคนเนี่ยก็เริ่มวางแผนที่จะท่องเที่ยวกันมากแล้วนะฮะ
ค่ะ
หลังจากปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งการเมืองทั้งโรคระบาดทั้งเศรษฐกิจโอ้ยสารพัดเลยนะฮะหลายคนก็ต้องเสียเวลากับมามาเสียเวลากับการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เราเราพูดขอนอกรอบนิดหนึ่งนะ
อ่ะได้เออเล่า
ตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยถ้าใครพอจะมีตังค์เนี่ยเราพี่เจ๋าบอกแนะนำให้ไปเที่ยวเลยนะเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดหนึ่งโรงแรมถูก
อืม ใช่
สอง กระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็มันมีโครงการนะจ่ายคนละครึ่งใช่ไหม
เศรษฐกิจ ค่ะ ใช่
มันเป็นโครงการอันไหนที่ดีเราก็ต้องชื่นชมนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโครงการที่รากหญ้าได้เลยนะฮะ
เออ
อันนี้โอเคเพราะหลายคนเพื่อนพี่เต๋าเนี่ยไม่เคยเที่ยวเลยพอมี
ค่ะ โครงการต่างๆก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อน
มาปั๊บเนี่ย เขาเที่ยวเลยนะ
อ๋อเที่ยว
บางคนไปเที่ยวแพงๆเลยนะ
เที่ยว เที่ยวอ๋อที่ขับรถมาจอดหน้าบ้านพี่เต๋าไงล่ะคะ
มันนั่นไอ้โสเภณีหรือ นั่นหมอนวด
<laughs> ไม่อ่ะอ๋อนั้นไม่นับครึ่ง
อันอันนั้นไม่หันครึ่งอันนั้นจ่ายเต็มเพราะว่าไม่หักภาษีนะคะเพราะว่าพี่ต้องจ่ายค่าถุงยางอนามัยนะคะ
โอเคโอเค ที่พี่เต๋าพูดมัวเมาที่พี่เต๋าพูดหมายถึงเที่ยวธรรมชาติเออ
เที่ยว ผู้คนไปเที่ยวกันแล้วมันทำให้เราเนี่ยได้ผ่อนคลายแล้วราคามันถูกมากเธอจำโรงแรมที่อยู่กลางลาดพร้าวร้อยหนึ่งได้ปะ
เออเออ
ให้เช่าแล้วจ่ายเป็นรายเดือนเมื่อก่อนอุชิง
เพราะเมื่อก่อนเออเมื่อก่อนเนาะ ไม่งอนะเออ
ยิงไล่คนไทยออกหมดทุกวันนี้จีนไม่มาค่ะต้องง้อคนไทยนะคะเช่นเดียวกับสองนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องดีฟใช่ไหมฮะที่มี
เออ ค่ะ
plan นะฮะอยากจะเที่ยวในปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็คือน้องเค เลิศสิทธิชัยชื่อเลิศและชื่อเคนะคะ
น้องเคเขาดังมากนะ
นะฮะผมอยากไปเที่ยวไหนอะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรน้องเคจะไปเที่ยวไหน
น้องเคกับน้องแคร์
น้องเคกับน้องแคร์น้องเคจะไปรัชดาหรือจะไปเส้นเพชรบุรีเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
กับน้องแคร์
คือปีหน้า คือผมก็อยากมีการแบบไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ตามถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับผมอยากไปที่เซาท์แอฟริกาครับด้วยความที่เราแบบชอบสัตว์มากๆนะครับก็เลยอยากไปแบบทำอะไรหลายอย่างที่เซาท์แอฟริกาไม่ว่าจะเป็นการไปดู open zoo ของเขานะครับหรือว่าจะเป็นแบบ skydiving ที่นู่นก็น่าสนใจมากเลยครับหรือว่าการไปแบบว่ายน้ำกับจระเข้หรือฉลามที่นู่นน่ะก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเห็นด้วยกันไหมครับ ไม่น่า
เราจะชอบแนว adventure
ใช่ผมชอบมากการที่แบบผมคิดมาตลอดว่าแบบ you only live once นะครับผม YOLO ก็คือทำอะไรทำให้สุดเราอยากทำอะไรในในในชีวิตเราเนี่ยเราทำไปหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคนอื่นเขาทำได้เราก็อยากลองบ้างประสบการณ์ครั้งหนึ่งจะได้แบบมีลูกหลานเราจะได้เล่าต่อว่าเออไปมาแล้วนะไปว่ายน้ำกับฉลามมาแล้วนะจริงๆผมประทับใจทุกที่เลยนะครับเพราะว่ามัน มันมันอยู่กับเรา เอาตัวเองไปแบบไหนผมชอบไปไปกับพวก local มากกว่าที่แบบไปรู้จักกับคนใหม่ๆบางครั้งผมไปเที่ยวคนเดียวเลย backpack แบบไปต่างประเทศก็ไปเจอคนใหม่ๆก็คือเข้าสังคมใหม่ๆแบบไปแบบยังไม่มี plan อะไรเลยแล้วก็ไปคุยกับ local ไปแบบไปเที่ยวแบบแบบแบบคนที่เขา ไม่มี plan นะครับแล้วก็คนแถวนั้นคนถิ่นแถวนั้นแนะนำอะไรเราไปหมดเลยกินกินตามเขาได้หมดเลย ผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของการเดินทางมากกว่าครับด้วยความที่แบบทุกอย่างถ้ามันราบรื่นมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นสมมุติเรา plan ไปหนึ่ง สอง สาม สี่มันเป็นตามนั้นเราต้องไปดูน้ำตกเสร็จปุ๊บไปดูสัตว์ไปดูนู่นแล้วกลับโรงแรมมากินข้าวมันดูไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นแต่การที่แบบเราบอกว่าโอเคเราไปหา local มันถามว่าดีไหมมันมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อเสียก็คือมันไม่มันเป็นไม่เป็นอะไรแบบแผนถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีทางแก้ไม่มี solution แต่ถ้าความสนุกก็คือเราตื่นเต้นเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันแบบมันมันมันไปกับ flow ของมันนะว่ามันจะได้ทำอะไรบ้างมันผมว่ามันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งก็สำหรับคนที่ชอบแบบแนว adventure แบบผมก็น่าน่าจะชอบอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องรู้วัฒนธรรมของเขาระดับหนึ่งก่อนว่าเขาเป็นคนประเทศเขาเป็นยังไง คือรู้รู้คร่าวๆสมมุติว่าแต่เวลาผมไปผมไม่ได้แบบ ไม่มี plan อะไรเลยสักนิดหนึ่งอย่างน้อยก็ก็ต้องมีแผนว่าโอเค วันนี้เราจะไปที่นี่ แต่จะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งแต่ก็ต้องรู้ข้อมูลคร่าวๆอยู่แล้ว แล้วก็ศึกษานิดหน่อยว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะมันมีอะไรใกล้เคียงไหมมีเบอร์เบอร์ที่เราควรโทรไหมมีโรงพยาบาลใกล้ๆไหมหรือว่าต้องทำยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝัน มันก็ต้องมีการเตรียมพร้อมไม่ใช่ว่าไปแบบไม่รู้อะไรเลย มันก็มันมันความเสี่ยงมันจะสูงครับ
จริงๆเป้าหมายมันมีเยอะมากเลยอะพี่ <laughs> ใช่ก็อยากไปเที่ยวด้วยรู้สึกว่าแบบการไปคืออย่างน้อยๆแบบอยากอยากได้แบบเออเดือนละหนึ่งครั้งได้ไปเที่ยวสักแบบ สักสี่วันห้าวันอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเราเป็นคนเที่ยวเที่ยวบ่อยไหมครับ
ก็ถ้าถ้าก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็อยู่ที่ทรัพย์ด้วยค่ะ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
เราชอบไปเที่ยวที่ไหนอะ
ก็จริง
แนวแนวภูเขาหรือทะเลหรืออะไรเงี้ย
จริงๆหนูถ้าแบบช่วงไหนไปอันไหนเยอะก็จะไปแบบติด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 กันเลยแล้วเหมือนก็พอเริ่มแบบเริ่มรู้สึกว่ามันเบื่อก็เปลี่ยน
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
มีทริปไหนที่เรา
เห็นไหมน้องเคเขาหล่อเขาตีตีเออ
อ่ะ เหรอชชอบว่าผู้ชายชื่อเคเนี่ย
อ๋อเหรอ
ชอบเที่ยวเซาท์แอฟริกาแต่ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่าทัวร์แพงมาก
จริง
ทัวร์ที่แพงที่สุดในโลกไม่ใช่ทัวร์ยุโรปไม่ใช่ทัวร์อเมริกาไม่ใช่ทัวร์แคริบเบียนแต่คือทัวร์เซาท์แอฟริกาค่ะ
เสานะเพราะมีเพจเพิร์ดเออ นี
คือ่ทัวร์ที่แพงที่สุดนะฮะ
นะคะ ส่วนน้องแคร์นะคะนางเอกช่องสามเขาบอกว่าอยากไปเที่ยวเอ่อตลอดเวลามันเติมพลังเขาบอกไปเที่ยวเขาไม่ตอบว่าไปเที่ยวอะไรเนาะอืม
เออนะฮะแต่จริงๆก็เที่ยวเมืองไทยนะ
ค่ะ
หารครึ่งจ่ายคนละครึ่งแล้วโรงแรมหรูๆนี่ตอนนี้โอ้ลดกระหน่ำ summer sale
ค่ะ
เที่ยวเมืองไทยดีกว่าคุณผู้ชมนะ Amazing Thailand ยังไงก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ใช่นะคะเป็นว่าก็ถ้าอยู่กับบ้านก็เปิดมาดูกับเรานะคะรับรองว่าฟินแน่นอนค่ะ
แต่ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะว่า
เพราะอะไรคะพี่เต๋า
เรามีอะไรดีๆมาคุณผู้ชมได้นำเสนอด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดใครเปลี่ยนช่องจะแช่งให้ไม่ได้เที่ยวนะฮะ
เฮ้ย
วันนี้เราสองคนเวลาหมดแล้วนะต้องลาไปก่อนไปเที่ยวก่อนนะฮะแจ็คเนี่ยจะไปเอาไปขายแถวรัชดาส่วนพี่เต๋อจะไปขายอยู่แถวเพชรบุรี
เออ อ่ะเมา
<laughs> นะฮะ เวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
เออ เออเออ